โอ้ตรงมา ต้องวินแล้วมั้งเนี่ย
ขวาไว้ขวาไว้
ล้อตรงล้อตรง ตรงมาตรงมา ล้อตรงล้อตรง
มองมองไปตรงโน้น
ดึงวิน
ต้นไม้ต้นนี้น่ะ
ต้นกระถินมันก็ได้นู่นต้นกระถินนู่นอ่ะ
อะไรเนี่ย ไม่ได้ครับ รู้ต้นโน้น
ต้นกระถินได้ไหม หรือกอไผ่ ไผ่ก็ได้
เฮ้ยตั้งค่าลงมานี่
หมดจ้ะ
ไม่ดึงฝั่งนี้เหรอครับ มันก็จะ
กลับไปนี่ไม่ดีอะ
ฮะ วนมางี้ป่ะไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายมันก็มา
เออเดี๋ยวนี่เขามาแล้วเดี๋ยวจะไปใหญ่เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมานี่
ถึงมา
ถึงป่ะ
ถึงมา
ถึงถึง
ถึงอ่ะถึงก่อนอ้วน